แคมของปากเซ สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับซอง TSB ตามสบายเนาะมื้อนี้บ่าวตุ้ยอยู่ปากเซสิพาทุกคนย่างเลาะอยู่เต็มตัวเมืองปากเซเนาะ สิพาทุกคนย่างเลาะ ในเมืองปากเซว่าจะเป็นอะไรนะอยู่เมืองปากเซเนาะ ตอนนี้บ่าวตุ้ยอยู่เมืองปากเซมาแต่เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ก็มานอนอยู่ อ่าโรงแรมจำปาเมืองซำ มื้อนี้บ่าวตุ้ยจะพาทุกคนย่างไปทางแคมของแล้วก็ออกจากกัน ไปหาบริษัทไปเอารถแล้วก็สิออกเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะว่าสิใช้เวลา จากนาทีเนาะย่างชมในเมืองกันเนาะไปเบิ่งแคมของทางแคมของพุ่น ตอนนี้บ่าวตุ้ยก็มาอยู่แถวนี้เห็นบ่ เบสแถวนี้ แถวนี้เขาจะย่างออกไปแคมของให้พวกเราพี่น้อง ไปเบิ่งแคมของว่าจะเป็นอะไรเนาะอยู่เขตนี้จะเป็นโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ปากเซเนาะ ตอนนี้โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ปากเซ มีอ่างน้ำประปาทางหน้าหันมีอ่างน้ำประปาเนาะสิย่างไปเด้ทางหน้ามีอ่างน้ำประปาเนาะ เขตนี้จะเป็นเขตอ่างน้ำประปา เมืองปากเซ ยามเช้านะมื้อนี้คนยังบ่หลาย นักเรียนก็ยังบ่มามื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะเข้าโรงเรียนใหม่ ย่างไปเลาะไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง เบิ่งกันไป ตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดอ่าวงเวียนแล้วเนาะตัวนี้จะเป็นวงเวียนน่ะนะ อ่าออกไปทางแคมของเนาะไปทางภูสะเลาเนาะ ทางเลี้ยวซ้ายก็จะไปภูสะเลาแล้วก็ออกไป จำปาสักได้วัดภูจำปาสักแล้วก็ออกไปทางซ่องเม็กเนาะออกไปประเทศไทยได้เนาะเฮาไปทางหน้าทางซื่อหั้นก็จะเป็นเข้าในเมือง เลี้ยวขวาไปก็สิออกทางปากซองก็ได้เนาะ หรือว่าเฮาสิทางหลังเฮามานี่ก็ออกทางปากซองได้ออกทางอันนั้น เมืองโขงได้เนาะพี่น้องออกกัมพูเชียได้เนาะแขวงจำปาสักนี่จะมีหลายทางออกอยู่เนาะออกจากไปประเทศอื่นเนาะพี่น้องเบิ่งแต่นี่ก็วงเวียนเนาะจะเป็นวงเวียน วงเวียนหนึ่งอยู่ปากเซนี่ก็หลายวงเวียนเลย สามสี่วงเวียนหมดละแต่เข้ามามีวงเวียนออกขวานี่จะมีตลาดอยู่ทางหน้าอันเนาะอยู่เบื้องซ้ายมือมีตลาด ตลาดแต่เฮาบ่ได้ไปตลาดเฮาสิย่างข้ามไปฝากนี่เฮาสิย่างไปทางแคมของเนาะแต่ทุกคนได้เบิ่งแคมของเนาะทางไปซื้อนี่จะมีเดินเตะบาทเนาะพี่น้องทางหน้า เดินกีฬาเดินเตะบาททางหน้าเห็นบ่บ่อนสี่แยกไฟแดงอยู่เทิงนี่เฮาสิย่างไป ทางนี้ก็มีตลาดคือกันโรงแรมทางนั้นโรงแรมใหญ่ระดับสามดาวบ่บ่ฮอดห้าดาวย่างไปทางตลาดเนี่ยตลาดใหม่เนาะตัวนี้จะเป็นตลาดใหม่ปากเซแขวงจำปาสักย่างออกไปทางแคมของพี่เนาะย่างไปทางแคมของตัวนี้
บางละลากบางมันบ่เปียกมันมันไข่เลยไข่เลยนะสบาย
หมูน้อย ไก่ก็มีเขตนี้จะไปขายสัตว์ได้นี่มีฮอดแบ้ขายแบ้ขายหมู หมูลาดอ่ะ
เออ
เอ่อตัวนี้หมูลาดเพิ่นขายนะเลยหมูลาด
เนาะตามใหญ่ตามน้อยหาว่าแสน
อ๋อ แบ้ก็ขายเนาะอ๋อแบ้ก็ขายนะแบ้
ก็ดูกินนี่เนาะ
หมูลายสี <laughs> โอ้เลี้ยงแบ้ใส่นี่เลยเดืออาหาร
โทรหาเบอร์เพิ่นหันแต่ว่าโทรศัพท์ก็บ่ได้
มีหานมี
แต่ใจ
เฮาย่างออกมาบ่อนต้นหน้าหั่นก็บ่อนขายหมูขายสัตว์เนาะขายแบ้ขายเป็ดขายไก่เนาะอยู่หั่นเนาะตอนนี้เฮาสิย่างขึ้นไปแถวแคมป์ของเนาะเฮาแล่นขึ้นไปเลยขึ้นขัวป้าขัวมีขัวแล้วก็นี่จะเป็นขัวข้ามไปทางภูสะเลาไปช่องเม็กไปประเทศไทยไปจำปาสักเนาะแถวนี้เนาะ ตอนเช้าๆก็มีเรือขี่ นี่ขัวปากเซเด้อพี่น้อง ทางหันเป็นภูสะเลา ขัวปากเซเนาะพี่น้อง ทางด้านนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดกันเจือแล้วก็เป็นหนทาง หนทางเลยว่าปู ยางหรือปูหินนี่ ทางนี้ ทางนี้ก็ในเมืองจำปาสักเนาะ ยาวเลยบัดนี้เพิ่นเฮ็ดคันคูขึ้นสูงเนาะพี่น้องแตะกี้หันต่ำมีน้ำท่วม ตัวนี้เป็นท่อ บนระบายน้ำลงมา โอ้น้ำมาแต่ในเมืองมาลงนี่หมด เนี่ยขัวนะย่างไปเบิ่งทางนี้เนาะ ทางนี้ก็จะเป็น ชาวประมงหาปลา เห็นบ่ มีชาวประมงเพิ่นหาปลาอยู่ลุ่ม เป็นแคมป์เป็นแคมป์เป็น เป็นอันน่ะ เรือเนาะ รอหาปลา เฮาสิย่างออกไปทางท่าหลวงเนาะพี่น้อง ไปเอารถอยู่บริษัท ของเฮาแล้วก็กลับเวียงจันทน์ ตอนนี้เพิ่นหาปูหาปลาแต่เช้า เขตนี้ แคมป์ของปากเซแถวนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดสวนสาธารณะเนาะ เฮ็ดบ่อนลิ้นบ่อนอันนั้นน่ะเดี๋ยวนี้กำลังปลูกหญ้าปลูกต้นจำปาใส่เนาะนี่ จำปาปากเซเนาะเฮ็ดงามอยู่เด้พี่น้องคันแล้วนี่ก็เป็นตามาเที่ยวมาลิ้นได้เนาะยามแลงเนาะ นี่มาย่างออกกำลังกายเนาะแคมป์ของนี่เนาะ สบายดีอ้าย เอาหยังกัน เอาอิหยัง
ขี้กระเดือน
ขี้กระเดือน
แม่น
อ๋อ
เอาตกปลา
เอาตึกเบ็ดนี่ว่ะ
แม่น
คิดว่าเอาอิหยังสะดอกจก
จะได้มาทายถ้ำน้ำของ
อ่าทายย่างแคมป์ของลิ้น
โอ้ มีแต่ยามยามนี่แหละมันมีขี้กระเดือนนั่น
ได้ว่ะ อ๋อ
ยามแห้งแล้งอีกก็บ่มี
ยามแห้งบ่มีแม่นบ่
แม่น
นี่ตึกเอาส่วนหลายได้ปลาหยังเวลาไปตึกนี่
มันสมปี
ได้ทุกปลาเนาะ
แม่นแหละ
ตกน้ำของนี่ติ
แม่นแหละ
อ๋อ
มันเขาบ่บ่ยินแต่เขาเว้าดอกว่าได้ปลาใหญ่ปลาหยังบ่ได้นำเขาดอก
<laughs> มีแต่เขาเจ้าได้บ่
แม่นเขา เขาไหลมองหยังนะเขาได้
อืม
คือบ่อยู่ขี้เหือ นี่เนาะ
ตึกอยู่กลางพุ่นว่ะตึกเบ็ด
บ่อยู่ที่ฟังนี่แหละ
แคมฝั่งนี้
แม่นเขาบ่มีเหือคือเขาเดะ
อ๋อ
คันเขาอยู่เขาอยู่บ้านเขาเองเขาขี่เหือตึก <laughs> เขาได้แล้วตัวใหญ่เขาก็ขี่เหือ
เฮ้อ ส่วนหลายปลาหยังได้ส่วนหลาย
บ่ค่อยได้มีแต่ปลาหนูปลาหยังนะมันปนกันปลาญ้อนปลาแยะหยังมันมา
อืม
มันมาหาเลาะกินเศษอาหาร
อ๋อปลาย้อนก็กินเนาะ
แม่น
กินขี้กระเดือนนี่
มันหิวติบ่ยามนี้
แม่นบ่ อันนั้นก็แม่นเนาะเอาขี้กระเดือนคือกันเนาะ
แม่นแหละ วางเวียกก็เลยว่า มาเบาสมองหน่อยหนึง
อืม อ่าตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดคันไดขึ้นสองชั้นหมดเนาะชั้นที่หนึ่งหนึ่งสองสอง ชั้นเทิงหั้นก็แม่นบ่อนเฮาย่างทางพี่เนาะเฮาสิย่างไปพี่นี่ ย่างไปทางนี้ พุ่น กันเจือนกันเจือนใหญ่ดีเด้อพี่น้อง กันเจือนทั้งใหญ่ทั้งยาว ย่างมาด้านนี้ก็ฮอดแล้วเนาะซอดออกจากกัน แคมซีแล้วเนาะพี่น้อง เห็นบ่ปากซีตัวนี้จะเป็นน้ำ ของเนาะตัวนี้น้ำของทางนี้จะเป็น น้ำเซเนาะพี่น้อง น้ำเซจะออกมาซอดน้ำของนี่เนาะไป อันนี้คือปากเซเนาะ ปากเซก็น่าจะจะย่อออกมาจากน้ำปากเซนี่เนาะพี่น้องนี่ น้ำเซนี่แหละ ซอดใส่น้ำของเนาะ ฝั่งหันก็ยังเป็นลาวคือเก่าเนาะ ประเทศลาวคือกันยังบ่แม่นประเทศไทยเนาะพี่น้อง ย่างออกแคมของ เห็นบ่ ทางด้านนี้ก็ยังเป็นในเมือง ในเมืองปากเซอยู่นะเนาะทางแคมของปากเซ ในเมืองเข้าไปบนขวามือนี่ เมืองซ้ายก็จะเป็นน้ำของ มีขั้นไดลงเนาะ เด้ ทางด้านนั้นก็จะเป็นสวนอาหารบ่เนี่ย บนยางลิ้นเนาะฝากมันก็จะไปได้คือกัน แคมปากซีเนาะ เส้นทางเข้าในเมืองเนาะนี่เนาะ ซอดขัวเก่า เฮาสิย่างไปออกขัวใหม่เนาะพี่น้อง ออกส้นขัวใหม่เนาะพี่น้อง เด้ปากน้ำซี คำว่าซีซีนี่ก็จะเป็นแม่น้ำเนาะเพราะ ทางใต้เขาส่วนหลายจะออกออกออกซีเนาะ คือแม่น้ำเนาะ น้ำเซน้ำเซแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำเซ ความหมายประมาณนี้แหละ เดทางด้านหน้าจะเป็นขัวข้ามน้ำเซเนาะไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะด้านซ้ายมือเบิ่งทางหน้าเฮาเนาะ ขัวไปปากนครหลวงเวียงจันทน์ ตัวนี้จะเป็นขัวใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดกันเทือนสูงเนาะน้ำบ่ท่วมแล้วบัดนี้ สบาย ตัวนั้นเป็นเรือหยังมัน น่าจะเป็นเรือ ดูดแห่ดูดทรายบ่นี่หรือว่าน้ำประปาวะ นี่ก็ขัวนะพี่น้องเด้ขัวไปนครหลวงเวียงจันทน์เบื้องขวามือนี่ก็จะเป็นอ่าคิวรถของจิตประสงค์เนาะคิวรถปากเซจิตประสงค์แคมเซเนาะตอนนี้ตอนเช้าบ่มีเนาะรถเมล์เนาะตอนเช้าเนาะจะมีแต่ตอนแลงเนาะออกตอนแลงออกกลางคืนเขาเดินทางกลางคืนเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนเช้าบ่มีแคมของปากเซแล้วก็แคมเซปากเซคือกันเนาะพี่น้องเอาเนาะประมาณนี้เนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องย่างเลาะมาเป็นอะไรแคมของปากเซเนาะเป็นจังไดก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เบ้าตุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะเพื่อไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะพี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบายขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะบ๊ายบาย